เฮ้ โอเค สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Spore นะครับผมวู้ฮู้นะฮะ ใน part ที่ เอ่อ เท่าไหร่วะ part ที่สิบนะครับ ก็ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ประมาณ สองพัน กว่าปีได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือผมต้องไปสอบโปรเจกต์ใช่ไหมฮะ คือผมจะทำแอนิเมชันเป็นไปส่งอาจารย์ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะฮะ โปรเจกต์ไม่แน่ว่าทุกคนอาจจะได้ดูกันใน channel ผมนะฮะ อันนี้ต้องรออีกทีนะครับว่ามันดีจริงหรือเปล่า ถ้าดีจริงผมก็จะลงนะฮะ ถ้าไม่ดีก็ปล่อยๆไป <laughs> นะครับ โปรเจกต์การ์ตูนแอนิเมชันเลยเนี่ย ทำเป็นแบบวาดแล้วก็ทำเป็นแอนิเมชันนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองลุ้นอีกทีว่าจะได้ลง channel นี้หรือเปล่านะครับ อ่า ประการที่สองนะครับ ไม่ได้อัพเพราะว่า เอ่อ ต้องพักนะฮะ สอบโปรเจกต์ปุ๊บแม่งป่วยเลยฮะ อันนี้จริงขี้เกียจนะครับ หลักๆคือขี้เกียจนะฮะ อ่า ตกลงคือขี้เกียจนะครับ ก็เลยไม่ได้อัพ อ่าฮะ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวต่อไปเราสามารถวิวัฒนาการได้แล้วนะครับ เราก็ทำลายเป็นพันธมิตรทั้งหมด เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เผ่า แล้วก็ทำลายอีก อีกเผ่าหนึ่งนะครับ ก็ยึดเป็นยึดครองได้หมดแล้วนะครับ ก็สามารถวิวัฒนาการได้แล้วนะฮะ โอเค เอ้ย ลืมบอกไปนะฮะ ใครที่คอมเมนต์เม็ดหนึ่ง เม็ดสอง เม็ดสามนี่ อย่าคอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์เป็นคำพูดดีกว่า <laughs> อ่านไม่รู้เรื่องนะ บอกไปตั้งแต่คลิป สองสาม คลิปที่แล้วแล้วยัง ยังมีคนมาอีกนะ คอมเมนต์ โอเค วิวัฒนาการต่อเลยครับ บันทึกวิวัฒนาการแนวการเล่น เอ่อ ช่วงสร้างเผ่าพันธุ์นี่ก็เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ก็มันจะบอกว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ นี่แล้วก็พันธมิตร แล้วก็ไปฆ่าชนเผ่าสีม่วงหลอยนะฮะ ตายห่านหมดประมาณนี้นะครับ โอเค ไปไหนต่อ เอ่อ ไปไหนต่อ เช็คครับ เช็คชื่อเขาให้ เฮ้ย เราพวกเราต้องสร้างใหม่กันแล้วนะ หมู่บ้านอย่างนี้มันกาเกินไป เดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวมาทำไง ฮุชากากา ฮุชากากา เผ่าของคุณได้อะไรวะ ครองทวีปนี้แล้ว และพร้อมที่จะ และพร้อมที่จะพัฒนาความอยู่รอด เอ่อ อยู่ อยู่แบบหมู่บ้าน ไปเป็นแบบเมือง นะฮะ โอเค ผมเป็นคนที่ชอบแบบอ่านอะไรก่อนแล้วแบบเพิ่งมารู้ว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โห ยาวเลยครับนี้ อันนี้มันให้สร้าง เอ่อ สร้างเป็นจัตุรัสเมืองครับ เป็นแบบหอคอยแบบเหมือนพระราชวังอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะฮะ อ่า อันนี้ก็ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็ขอกอเลยแล้วกันนะครับ โอเค อืมโอเคครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะเป็นบ้านอันสุดแสนอลังการเหมือนลุงหนวดนะฮะ นี่มีลูกตา มีปากครบถ้วนนะฮะ มาต่อไปเป็นช่วงแต่งสีนะครับ อันนี้จริงเราสามารถเอ่อกดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการ เขาจะมีคนสร้างเอาไว้แล้วก็ลงในเน็ตนะครับ ก็เราแค่กดคลิกเข้าไปปุ๊บจะได้บ้านหลังนั้นได้ขึ้นมาเลยนะฮะ แต่ไม่เอา <laughs> เราจะเอาแบบเฟี้ยวฟ้าวนะฮะ โอเค สร้างเองแม่งเลย อันนี้แบบผมสร้างแบบสิ้นคิดเลยนะ แบบไม่ได้แบบ ไม่ได้หวังอะไร อุ้ยเยสอุ้ยเท่มาก โอ้โห รู้สึกหล่อเฟี้ยวกระเจียวแมวมากเลยฮะ มา หล่อมาก คนสร้างก็หล่อไม่แพ้กัน โอ้โห โคตรเท่ เนี่ยนะเขาเรียกว่าความเฟี้ยวเว้ย เออ นี่ดูขอเอียงแล้ว ฮะ อะไร ทุกคนเห็นด้วยใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ขอเอียง อ่า นี่ก็พูดไปครับ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ เราต้องสร้างยานพาหนะ เย่เย่ ถูกต้อง เราต้องสร้างยานพาหนะขึ้นมา <laughs> เราต้องสร้างพาย หาอะไรกินนะฮะ โอเค เย้ เสร็จแล้วก็ ได้เลยฮะ อ๋อ หมู่บ้านนะครับ ชิง คุณกำลังจะก้าวสู่ความเป็น อะไรอะ อ่า อารยชนนะฮะ คืออะไรวะ อะ อะไรแก <laughs> นี่นี่ต้องสร้างอีกแล้วเหรอ คือกดมาได้เลยไหมแบบ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการกออีกรอบแล้วกันนะฮะ กอบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ อ๋อ นี่ครับ มาแล้วฮะ ก็นี่คือรถของเรานะ <laughs> อ๋อ อ๋อ เฟี้ยวโคตร คือเป็นอะไรที่แหลมแมวมาครับ อุ้ย สวย ก็ค่อนข้างนะ เหมือนรถตำรวจมากกว่าเลยครับ รถตำรวจจะชัดเลย เอาเป็นว่าสีอะไรดีนะ สีที่มันกลมกลืนกับบ้านเรานะฮะ บ้านเราเป็นสีม่วงใช่ไหม เอ่อ โอ้ยโอ้โหเยสหล่อมาก คือแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากฮะ ชื่อรถไม่ต้องละมั้งเนี่ย เรียบร้อยฮะ ชื่อรถเหรอ เอ่อ ชื่อรถชื่ออะไรดี เอ่อ เนี่ยฮะ ชื่อหลักของผม โอ แอล โอ นะฮะ โอโลนะครับ จัดไป รถโอโลกู้โลกนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเท่ เฟี้ยวฟ้าวมากครับ อ่ะ เยี่ยม โอเค เราไปดูกันว่านะครับ ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับ อ่า โลกของเรานะ โอ้โห ตัวแม่งบักเข้าไปนู่นเลย เย้ เอ่อ พวกที่เราแต่งนี่เราสามารถแต่ง แต่งเติมได้อีกนะครับ ผมก็เลยแต่งมั่วไปก่อนในช่วงนี้นะครับ อ่า ทวีปเรามีแค่เนี้ยนะ มันเหมือนเราปูเส้นมากกว่า ยุคแห่งปัญญาพัฒ เอ่อ พัฒนาการและ อ่า การค้น อะไรวะ การคมนาคมเหรอ มาถึงแล้วนะฮะ เมืองของคุณคือเมืองแรกที่ปรากฏบนดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับ เมืองอื่นจะตามมาซึ่งก็แตกต่าง เอ้ย ซึ่งก็แตกตัวออกจากเผ่าของคุณนะ อ้าว ชิบหายแล้ว คือเหมือนจะมีคนอื่นนี่ไป ไปแยกออกไปนะฮะ ไปก่อตั้งของเมือง เมืองของตัวเองนะครับผม นะ ซึ่งจะแตกต่างกับเมืองเราอีกนิดหน่อย โอเค ยินดีดู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อะไร อารยธรรมนะฮะ ขณะนี้คุณได้รับสิทธิ์การควบคุมระบบผังเมืองนะครับ โอเค สร้างความก้าวหน้านะ นี่คือตารางอันนี้ถูกแล้วนะครับ โอเค บทฝึกสอนการใช้กล้องนะ คุณสามารถ โอเค เหมือนเดิมครับ อันนี้เหมือนเดิม คลิกเมาส์ซ้ายและขวา อ่า คลิกละ ใช้ปุ่มลูกศร เพื่อหมุนกล้อง อ๋อ หมุนโลกได้ โอเคครับ ใช้บวกอ่ะ อ๋อ ซูมไปทั้งโลกได้เลย นี่ลบใช่ไหม อ๋อ บวกนะ บวกลบนะ โอเค เอ่อ คลิกหรือ ลาก ลากกล้องเหรอ โอ้ เหมือนเรือมากกว่านะผมว่ามันไม่ใช่จะอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ให้มองหาน้ำพุ เครื่องเทศแบบนี้ในบริเวณใกล้ๆนะฮะ แล้วคลิกบนน้ำพุ โอเค มันเหมือนแบบ เอ่อ เหมือนน้ำมันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ยึดน้ำพุนะครับ จุดมุ่งหมายประเทศของคุณแสดงอยู่ที่ เอ่อ ที่นี้นะ โอเค อ๋อ ยึดน้ำพุ โอเค <coughs> ยังไม่มีเจ้าของด้วย มันเหมือนเป็นเครื่องเทศนะ แบบ เอ่อ นั่นแหละ เครื่องเทศนะฮะ เรียบร้อยของเราแล้ว แผนที่ย่อ คุณจะพบว่าน้ำพุ เอ่อ เครื่องเทศที่คุณยึดได้เป็นสีอะไรนะ โอเค นี่ครับ โอ้โห มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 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 สอง โอ้โห เยอะนะครับเนี่ย ต้องยึดให้หมดแล้วเนี่ย อ่านไม่ค่อยคล่องเลย อะไรคลิปไปที่บ้านนะฮะ อะไร โปรแกรมการจัดการเมืองนะครับ เอ่อ แท็บเครื่องมือเหล่านี้คืออุปกรณ์สำหรับโปรแกรมจัดการเมือง ซึ่งช่วยให้คุณสามารถซื้อยานพาหนะ สิ่งปลูกสร้างส่วนประกอบต่างๆของเมือง และสร้าง เอ่อ สร้างเพลงชาติ <laughs> มีด้วยเหรอวะ หรือเครื่องแต่งกายได้ด้วย โอ้โห เจ๋งจริง เนี่ย สร้างเพลงชาติได้ด้วยนะฮะ เพลงชาติ อ๋อ อ๋อ นี่เพลงชาติเหรอเนี่ย อ๋อ เราสามารถสร้างเพลง เพลงชาติได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค ช่างมันนะครับ นี่ก็สามารถแต่งตัวได้เหมือนเดิมหรือเปล่า เนี่ยน่าจะใช่นะ แต่งตัวลองไปดูหน่อยสิ เราจะมาสำรวจกัน โอเคครับ แต่งตัวได้เหมือนเดิมนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แต่จะแต่งได้ เอ่อ แต่งแค่แต่งตัวนะฮะ ให้ดูสวยงามเฉย มีกระโปรงกระโปรงเรียบร้อยนะ กางเกงมีไหม ไม่มี มีแต่กระโปรงนะฮะ อุ้ย เฟี้ยวฟ้าวมาก เกาะอกใช่ไหม โอเค อ่าฮะ ผมลืมบอกฮะ มีน้องคนหนึ่งนะฮะ เขามาเม้นบอกว่า ขอดีๆเดี๋ยวครับ แต่งตัวอะไรอย่างงี้นะฮะ คือแบบว่าบอกเลยว่าไม่ได้นะครับ <laughs> ผมเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีใครสามารถทำอะไรผมได้นะฮะ บังคับผมไม่ได้หรอก บอกเลย อันนี้ต้องเข้าใจนะ เพราะว่าสไตล์แต่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ จะทำตามคนเดียวมันก็ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่เรื่องนะครับ ต้อง เอ่อ ต้องรู้ด้วยนะครับ เรื่องนี้นะ <laughs> ยอมรับเป็นซะ <laughs> นี่บังคับเนี่ย โหโคตรเท่ หมวกนี้มันไม่เท่แล้ว ออก เอานี่ข่าวว่าเราไม่ใช่ <laughs> ข่าวเรานะฮะ เอ่อ ต้องใส่หมวกเท่ๆเฟี้ยวๆนะ อุยเยส คมนาคมสุดๆ นี่ก็เป็นหน้ากากนะฮะ อันนี้เหมาะสำหรับการ นี่หน้ากากกันแก๊สนะฮะ มีหน้ากากแบบ เอ่อ งานราตรีด้วยนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นชุด ชุดไอ้นั่นธรรมดา นี่เป็นเกาะนะครับ มีเป็นสมัยแบบกรุงโรมเนี่ย โคตรเฟี้ยว เคโทสมาหรือเปล่า ก็ไม่เท่อยู่ดีนะฮะ อันนี้ อันนี้ก็ช่างไปก่อน พอละ แค่นี้ก็เฟี้ยวฟ้าวละ มา ต่อกันเลย เอ่อ ยานพาหนะนี่ครับ เรามีเรือเครื่องบินแล้วก็ อืม ยานอวกาศเหรอวะ น่าจะหลักๆเราน่าจะมีอยู่แค่นี้ก่อนนะฮะ สาม สามชนิดนี้ นี่ฮะ เราสามารถเปลี่ยนยานซ่อมยานได้แก้ไข แล้วก็สร้างใหม่ได้เลยนะครับ โอเค บุกยานได้ด้วยวะ เนี่ย โอ้ มีซื้อยานได้ด้วยนะฮะ โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวมาก เยี่ยม อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะฮะ ซึ่งเราสามารถสร้างได้เลย แต่ว่าผมขอเลือกเอาแล้วกันนะครับ อ่าฮะ นี่บ้านพลเมืองปะวะ นี่ครับ กดปุ๊บมันจะขึ้นไม้อย่างนี้เลยนะฮะ ให้เราสามารถเลือกได้เลยว่าบ้านของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เลือกมาสักจุ่มหนึ่งแล้วกันนะ โอเค อ่า เราเนี่ยครับ เรากำหนดเอง อันนี้น่าจะเป็น เป็น ที่พักอาศัยนะครับ อันนี้เป็นอะไร แหล่งบันเทิงนะครับ เป็น ดิสโกเทคผับอะไรอย่างงี้ นี่บ้านลมชัดๆเลยหรือเปล่าเนี่ย อะไรที่จะเป็นแหล่งบันเทิงได้นะ อืม แล้วแต่คนเลยนะครับ อันนี้เราสามารถ มีแค่นี้ใช่ไหม โอเค แหล่งบันเทิงนะครับ เรา ขอเลือกแบบดีๆเลยแล้วกัน นี่อะไรอ่ะ อุ้ยนี่น่าจะเป็นแหล่งบันเทิงที่ดีแน่เลยครับ จัดไป โอ้ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันอ่ะ เอาสร้างไว้ก่อน นี่คืออะไร โรงงานนะฮะ โอ้โห สุดยอด โรงงานจะเอาไงดี โรงงานต้องเอาให้มันแบบ ค่อนข้างที่จะมีชีวิตชีวานะครับ เออเป็นโรงงานนี้ โรงงานน้ำหรือเปล่า นี่ชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตใช่ไหม อันนี้ก็ดูดำมืดไปหน่อยนะฮะ โอ้โห นี่มันแม่งมาเป็นเครื่องจักรเลย <laughs> เอาที่มันน่ารักหน่อยแล้วกัน นี่ครับ น่ารักเลย มันขนมเค้กเลย เอานี่แล้วกันนะฮะ เอานี่ดีกว่า อันนี้ดูค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ เป็นแบบ อืม จะได้ นี่ก็คนของเรานะครับ โอเค มีป้อมปืนด้วยนะ สองพัน แพงชิบหายนะฮะ เราต้องทำการสร้าง เอ่อ โรงงานก่อนแล้วกัน อุ้ย ไม่เอาอ่ะ โอเค สนามนลมนะฮะ ตั้งเลยเลย หมุนได้ด้วย ทำให้ค่าของคนมีความสุขนะฮะ มันจะเป็นการดีสำหรับเรา แล้วก็สามารถเชื่อมโยง ไปที่อื่นได้ด้วยนะฮะ เรามาดูกันว่าอันไหนที่ที่จะดี อันนี้ไม่ค่อยมีคนชอบเลย เอ่อ ไว้ตรงนี้ก่อน ถ้าไม่มีโรงงานก็ มันก็จะ ไม่เจริญนะครับ โอเค ได้แล้ว ยังไงต่อ เราต้องไปขุดเมืองใช่ไหม คิมป่องช่างกูกากู <laughs> กูเกลียดเสียงพูดแม่ง คากูคิบิกาชาทุกะอุ้ยนี่ไกลมากเลยว่ะใกล้กับตรงนี้ถ้าผมจำได้นะเป็นสถานที่ที่ เราได้เดินทางจากบ้านเราไปนิดเดียวนะครับแล้วก็จะเจอกับหินอุกกาบาต นะฮะนี่ก็เป็นหมู่บ้าน เบลอ ไอ้พวกนี้หมู่บ้านอะไรอ้าวหมู่บ้านเดียวกับเราไม่ใช่เหรอนี่ ใช่ไหม หมู่บ้านสีเขียวนะฮะอ๋ออ๋อมันเป็น ยังมีช่วงพวกที่เราแบ่งกันแล้วก็ไอ้นี่อยู่นะไอ้ยา ผมว่าไม่ไม่เป็นมิตรแน่ๆเลยหมู่บ้านหลังเนี้ยจริงๆเมืองเนี้ยไม่เป็นมิตรชัวร์นะครับ ถึงมันจะมีน้ำพุอยู่น่ารักก็ตาม ชนเผ่าของคุณได้แตกตัวออกไปตั้งเมืองใหม่ในทวีปของคุณแล้ว คุณอาจจะอยากเข้าอะไรวะพิชิตพวกเขาตอนนี้ โอเคคือสามารถแบบ เอ่อไปเป็นมิตรกับเขาหรือไม่ก็ยึดเมืองแม่ได้กำลังก็เหมือนเหมือนกับ อันที่แล้วนะครับโอเคความสามารถ สืบเนื่องนะ What the fuck เอ่อนี่คือความสามารถพิเศษเฉพาะชนชาติของคุณ ประชาชนในประเทศ จะค่อยๆพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับ พวกมัน <laughs> พวกมันเลย นี่คืออะไรวะ เอ่อโหภาษาอังกฤษซะด้วย น่าจะเป็นการ อันนี้น่าจะเป็นนิวเคลียร์หรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะ เราไปดูว่าชนเผ่าอันไหน เป็นไง นี่มืดแล้วใช่ไหม เอ้ย ชนเผ่านี้ดีนะฮะ ถึงมันจะดูน่ากลัวไปหน่อยแต่ก็ว่า ว่าแต่มันเป็นชนชนเผ่าเผาชนเผ่าทหารนะ วอติ้งนี่ก็เหมือนกันนะฮะ สร้างมาแล้ว ไอ้ห่านมันมียาแล้วเหรอวะ ชนเผ่านี้เป็นไงบ้าง ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ น่าจะไม่มีอะไร ไม่เหมือนตอนเป็นไม่เขาเรียกว่าเมือง ไม่เหมือนตอนที่เป็นชนเผ่านะฮะ มันจะค่อนข้างที่จะเอ่อ โหดร้ายนะฮะ คือมาถึงแม่งโกรธเราเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ นี่เราสามารถไปยึดเมืองได้ โอเค เรามีนี่แล้วใช่ไหม อันนี้เป็นของเราใช่ไหม ปีปิกโปชิกปาชาคูชาบู เงินเราเพิ่มเรื่อยๆแล้ว โอเค อันนี้เป็นสัตว์ อันนี้เอ่อเนื้อยังไม่ค่อยจำเป็น ตอนนี้เนื้อไม่จำเป็นแล้วนะครับ นี่อะไร คืออะไรเอ่ย โอ้โห ชนเผ่าน่ากลัวมากแต่ละตัว อ่า ชนเผ่านี้ เหมือนจะเป็นมิตรนะฮะ แต่ว่าไม่น่าจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ มีการออกไปหาอาหารกันด้วยนะครับ ชนเผ่าเราเป็นชนเผ่าแรกต้องเมืองเมืองจะใหญ่กว่าพวกหน่อยหนึ่งนะ แล้วกำแพงค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับ เดี๋ยวเราขอไปสร้างกำแพง กำแพงสร้างได้ปะวะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะฮะ กำแพงมันสร้างได้ไหม กำแพงมัน มันเหมือนแบบของใครของมันเลยหรือเปล่า หรือว่าวิวัฒนาการไปเรื่อยกำแพงก็จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ สามารถซื้อต้นไม้ได้นะฮะ เพื่อทำให้คนตกแต่งเมืองให้สวยงามมากขึ้น โอเค ต่อไปก็จะเป็น รู้สึกของเราจะยังไม่ใหญ่พอนะ เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะใหญ่กว่านี้นะฮะ ผมอาจจะแบบ มาสร้างเอาไว้อะไรอย่างนี้ ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะได้รู้กัน มาต่อไปเป็นการสร้างอันนี้เรามีสถานบันเทิงนะครับ โรงงานนะครับ อันนี้จะเป็น ว้าว บ้านนะฮะ โอเค เว้ย เจ๋งๆ คนชอบด้วย โรงงานป้อมปืน ป้อมปืนยังไม่ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจำเป็นเมื่อไหร่ก็เอาไปยัดเขา <laughs> เนี่ยจำเป็นแน่ ต่อไปเป็น คนงานครับ คนงานต้องมาก่อนนะช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวขอสร้าง สถานบันเทิงใช่ไหม ไม่ได้ คนไม่ชอบกัน สมมติเราสร้างนี้ไว้ตรงนี้ แล้วสร้างคนงาน โอ้โห สุดยอด โอเคฮะ ตรงนี้ก็น่าจะสวยแล้วนะครับ เอ่อ โรงงานตรงนี้ เอาไหม ไม่เอา ไม่ดี นี่ก็ไม่ดี เฮ้ย เรื่องมากเว้ยเฮ้ย โอ้ อันนี้ใช้ได้ แล้วว่าจะตรงนี้ดี เอ่อ ตัวนี้ยังไม่ส่งผลอะไรนะครับ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้ความพอใจนะฮะ เกือบเต็มเลยฮะ แบบค่อนข้างที่จะหล่อเฟี้ยวมาก หนุ่มฟอนหล่อเฟี้ยวมากฮะ เราไปดูยานเราดีกว่า รู้สึกว่าเหมืองเนี่ย เอ้ย หมู่บ้านสีน้ำเงินเหรอวะ โอ้ย ชิต อุ้ย หมู่บ้านแม่งใหญ่มาก มหึมามากครับ หล่อเฟี้ยวมาก หมู่บ้านสีเหลืองนะฮะ อืม น่าจะเป็นหมู่บ้านของศาสนานะครับ รู้จักเสียงเพลงแล้ว ฮามอยเซอร์แซด อะไรเมือง <laughs> อ่า โอเค แต่ละเมืองจะมีเสียงเพลงอะไรไม่เหมือนกันนะครับ วู้ฮู้ เกิดอะไรขึ้น กูไม่รู้ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน นี่สร้างเมืองไปก่อนนะ เดี๋ยว อุ้ย ไปผูกมิตรกับเขาดีไหม ผูกมิตรยังไง เหมือนจะต้องโจมตีอย่างเดียววะ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะฮะ เหมือนว่ายานของเราเอ่อ โอเค ผมยังไม่เข้าใจระบบเล่นมันสักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวขอลองดูก่อน เราเป็นสีเหลืองใช่ไหม เอ้ยสีเหลืองเอาวะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเนี่ยนี่นี่ เราจะเป็นเหลืองเหลืองเข้มนะฮะ เดี๋ยวไปนี่ก่อน เอาเฮ้ยเอา เมืองฮาริเวิร์ดอะไรอะได้ก่อตั้ง อ้าวชิบหายแล้วยังมีอีกเมืองหนึ่งนะครับที่ก่อตั้งมาเหมือนกันโอ้โหมันก่อตั้งเมืองเยอะจังวะ โอ้โหนี่ผมว่าเมืองนี้ เอ้ยแม่งอุ้ยแม่งต่อสู้แล้วไปดูกันไปดูกัน ต่อสู้แล้วฮะ สุดแจ่มแมวมาก <laughs> ต่อสู้ด้วยเสียงเพลงนะฮะโอ้โหเฟี้ยว มาโหเงินเรานี่พุ่งพล่านมากครับ อะไรอะ สร้างได้สร้างขึ้นเหรอ รายชื่อกองทัพนะคุณสามารถเลือกยานพาหนะ ในได้ในรายชื่อนะครับกองทัพของคุณเพื่อที่จะ เลือกหรือต้องดูกิจกรรมภารกิจที่ไหน อ้าว อ๋อสร้างนี่ว่ะ โหเยอะนะเนี่ยสร้างเยอะไปหรือเปล่าวะเรา เอาเป็นว่า สร้างเกราะป้องกันไว้ทุกด้านเลยแล้วกันนะฮะ เงินเยอะละ โอเค เอ้ยเริ่มเริ่มเหลือน้อยแล้วฮะ เอาออกก่อน โอเค โรงงานตรงนี้ไม่มีคนชอบคนก็ไม่ชอบตอนนี้คนชอบบ้างไม่ชอบบ้าง อันนี้ธุรกิจล้วนๆเลย คนไม่ชอบนะน่าจะ สถานเริงรมย์ก็ไม่เกี่ยวนะฮะน่าจะเป็นหมู่บ้านมากกว่า อ๋อเฟียวโคตร ก็โรงงานโรงงาน โรงงาน ตรงไหนใครชอบโรงงานบ้างบอกกูที อ่านู่นส่งโรงงานมาเลยนะฮะ สถานเรือนลม เอ่อลองเป็นบ้านดูสิ รู้สึกว่าคนยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะบ้านเนี่ย เอาสร้างไว้ก่อน เป็นไงบ้างโอ้โหสุดยอดเรานี่ค่อนข้างที่จะ เอาแล้วโดนยึดแล้วฮะ เหมือนจะไปโจมตีเขาแล้วนะเดี๋ยวเราลองไปโจมตีสักชนเผ่าหนึ่งนะครับ เลือกทั้งหมดนะฮะ ไปชนเผ่าสีแดงนะครับ อ๋อ มอบของขวัญได้นะครับ เปลี่ยนความเชื่อเมืองตั้งเป้าหมายอัตโนมัติ อ๋อ อันนี้เปลี่ยนความเชื่อนะฮะ ติดต่อนะครับ ยินดีต้อนรับ จำไว้ว่าในการค้น เอ่อ ค้าขายนั้น การกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอ ดูเหมือนว่าท่านจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของเรา ท่านต้องการอะไรเหรอครับ อ่า อะไรเหรอ เพื่อชื่นชมพื้นดินอันกว้างใหญ่ของท่านเป็นอย่างมาก เอ่อ เจ้า เจ้าอันนี้ออกแนวที่จะ เอ่อ หาเรื่องนะฮะ โอเค ชมกันครับ ข้าพูดของท่านนั้นแสดงให้เห็นถึงปัญญาอันล้ำลึก โอเค ติดต่อเมืองอื่นอยู่นะฮะ ช่องสัญญาณสื่อสาร ชนชาติที่ปกครองเมืองมา เอ่อ ปกครองเมืองมากกว่าหนึ่งเมืองจิบจิบห้วยไปนะฮะ ชิบหายแล้ว รู้สึกเมืองนี้น่าจะโดนแจ๊ะไปแล้วนะฮะ ผมยังไม่สะไม่กล้าที่จะไปเจรจาหรืออะไรนะฮะ เดี๋ยว อุ้ยชิบหายแล้วค่ะ กดผิด กดผิดนะฮะ อันนี้คืออะไร ยานอะไร มาทำไม การที่เมืองจะเติบโตได้เศรษฐกิจก็ต้องเติบโตด้วยนะครับ เราอยากจะค้าขายกับเมืองฮามอยเซอร์แซด หากท่านตกลงเราจะส่งสินค้าที่ดีที่สุดและจ่ายภาษีสำหรับสำหรับแต่ของสำรับเหรองงว่ะเฮียเรายอมรับข้อเสนอนะครับ เราปฏิเสธข้อเสนอไปเยี่ยมมาก ข้อตกลงนี้จะทำให้เมืองของเราทั้งสองรุ่งเรืองมั่งคั่ง โอเค เราน่าจะเป็นเอ่อเป็นพันธมิตรกับเมืองนี้แล้วหรือเปล่านะฮะ อันนี้ต้องลองดูอีกทีหนึ่งเอ่อล้างสมองชาวเมืองได้ด้วย เอ่อเอ้ย เราต้องโจมตีทางน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องทำนี้ก่อน มอบของขวัญไหม อืม มอบไป โอเค คือเราสามารถค้าขายกันได้แล้วก็เราก็จะทำการยึดเมืองนั้นโดยอัตโนมัตินะฮะ เท่าที่ผมเคยเล่นมาเมื่อก่อน ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ประมาณนี้นะ โอเคครับ ผมว่าน่าจะพอแล้วมั้ง หมดเวลาพอแล้วมั้งเนี่ยแค่นี้ รู้สึกจะเยอะเกินไปแล้วนะฮะ ก็คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ yeah.